สงสัยเราจะเริ่มเข้าใกล้พวกมันเต็มทีแล้วนะครับท่านขุนพันธ์
ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับทีเซอร์แรกของหนังไตรภาคไทยตำรวจอาคมมาดขลังชายผู้มาพร้อมกับวิชาอาคมแถมยังเป็นตำรวจผู้ที่มีหนวดอันเป็นเอกลักษณ์กับขุนพันธ์ภาคที่สาม ที่ในตัวอย่างแรกนี้นะครับเราก็ได้เห็นอะไรหลายต่อหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนักแสดงชุดใหม่ที่มีบทบาทในภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นมาริโอเมาเลอร์โตโน่ภาคินที่ในภาคนี้พวกเขาทั้งสองมารับบทเป็นเสือสองตัวที่ต้องมาฟาดฟันกันนั่นเองครับพร้อมกับการที่ยังได้ก้องเกียรติขมสิริผู้กำกับเจ้าของผลงานขุนพันธ์ทั้งสองภาคก่อนหน้านี้มารับหน้าที่กำกับอีกเช่นเคยพร้อมกับอนันดาเอเวอริงแฮมนะครับที่กลับมาสวมชุดขุนพันธ์อีกครั้งครับ โดยเรื่องราวของขุนพันธ์ภาคสามจะเล่าถึงสมัยสงครามโลกที่ในตอนนั้นขุนพันธ์ได้รับหน้าที่ในการจับตาย แค่นี้แหละครับเรื่องย่อ ซึ่งอย่างที่รู้กันดีเลยครับว่าหนังเรื่องขุนพันธ์นั้นเป็นหนังที่กึ่งจริงกึ่งแต่งครับโดยหยิบยกบุคคลที่มีตัวตนจริงอย่างขุนพันธรักษ์ราชเดชหรือบุตรพันธรักษ์มาเป็นตัวเอกของหนังและแต่งเติมเรื่องราวเข้าไปเพื่อให้ความบันเทิงแก่คนดู นอกจากจะมีขุนพันธ์แล้วนะครับยังมีตัวละครอื่นอีกมากมายที่เป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ไทยเข้ามามีบทบาทในไตรภาคนี้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งที่มีอันฮาวิฮาลูมหาโจรภาคใต้ซึ่งมีแรงบันดาลใจจากบุคคลจริงในประวัติศาสตร์อย่างอาเวสดอตาและพอมาในภาคสองขุนพันธ์ก็ได้เผชิญหน้ากับเสือฝ้ายและเสือใบพร้อมกับที่เขาต้องเข้าร่วมกับเสือทั้งสองครับเพราะว่าระบบราชการตำรวจไทยในสมัยนั้นนะครับค่อนข้างย่ำแย่มีทั้งการรับสินบนและฉ้อฉลอีกมากมาย
สงสัยเราจะเริ่มเข้าใกล้พวกมันเต็มทีแล้วนะครับท่านขุนพันธ์
จนมาถึงขุนพันธ์ในภาคนี้ขุนพันธ์จะสามารถทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่สองมีนาคมปีหน้าครับ และผมก็จะรอดูตัวอย่างใหม่ของขุนพันธ์แหละ เพื่อมีนะ